Audio Jungle.
อันนี้เวลาถ้า เอ่ออาจารย์เต้ยสามารถที่จะแบบ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้จนมาเป็นนักกีตาร์มืออาชีพเนี่ย ถ้าเรามองแนะนำคนที่อยากจะเป็นแบบเราเนี่ย
อ๋อ ครับ
เขาอยากจะเลือกทางเดินของเขา บน <tsk> อาจจะขัดแย้งแต่ข้อทางวิธีคิดของพ่อแม่เนื่องจากคนละเจนเนี่ย
อ๋อ ครับ
แล้วเขาควรจะมีวิธีคิดยังไงหรือวิธีตัดสินใจยังไงให้เขาเดินเช่นเขาอาจจะเป็นนักเปียโนเขาอาจจะเป็นอยากจะเล่น เอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ได้เพราะว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่จะมองว่า จบไปแล้วจะเอาอะไรอะไรกินเออหรือจะเป็นอะไรกินมัน
อืม
อะไรเป็นตัวผลักดันให้เรารู้สึกโอ้โหหลายเป็นสิบปีที่มีความมานะพยายามอยากจะทำให้สำเร็จจนวันนี้เป็นเป็นอาจารย์เป็นนักกีตาร์มืออาชีพเนี่ยอะไรเป็น จะบอกคนรุ่นใหม่ๆยังไง
ก็ ก็จริง ๆ จริง ๆ ต้องเริ่มจากว่า หาให้เจอว่าเรา ว่าเราชอบ ว่าเรารักอะไรก่อนครับ อย่าง
ครับ
อย่างของผม ตั้งแต่ตอนเริ่มแรกที่ยังไม่เล่นกีตาร์ ผมก็แบบ เห็นแบบ อ่า พี่ป๊อป
อ่าอ่าอ่า
หินเหล็กไฟ อย่างเงี้ย ผมก็แบบ เฮ้ย
อืม
เออ ถ้าหยิบกีตาร์มาจะต้องเล่นให้ได้ อะไรเงี้ย
หมายความว่าเขาเป็นเหมือนเน็ตไอดอลอะไรประมาณนี้ว่าเป็นไอดอลของเราเลยเออเออ
ใช่ๆผมเห็นแล้วก็แบบ เออ ผมแบบ ก็แบบเหมือนแบบ เป็นเหมือน อิมแพ็ก ที่แรงมากเข้ามาหาผมแบบ เออ ทำให้อยากเล่น ตอนแรก แล้วพอเล่นไปได้ อาจจะแบบผมเป็นคนที่เด็กที่ ที่เก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ไปแบบ
ไปเที่ยวเล่นคนอื่นอ่าอ่าอ่า
ไปคุยเล่นกับเพื่อนน่ะ ก็จะมีเวลาอยู่บ้านเยอะ อะไรเงี้ยครับก็จะ
ครับ
ก็จะได้มีเวลาฝึกกีตาร์เยอะ
แสดงว่ากีตาร์ตัวแรกยังเก็บไว้ไหมเนี่ย
โอ้โฮ น่าจะ น่าจะไม่อยู่แล้วครับ
<laughs>
น่าจะหักไปแล้วครับใช่ๆ
เออเหรออะไรแสดงว่าเราฝึกฝนเยอะคือมีแรงบันดาลใจ
ใช่ ใช่ครับ
มีคนที่เราเป็นเหมือน <tsk> ฮีโร่ของเราว่าเอ้ยเราอยากเป็นแบบเขา
ใช่ครับ
อ่าอ่า
บางคน บางคนก็อาจจะชอบ แต่ว่าชอบอาจจะชอบแบบโดยที่ โดยที่แบบพอลองแล้วอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับเขา อะไรเงี้ย ก็ลอง ลองแบบหาไปหลาย ๆ อย่าง
อืม
อย่างผม อย่างผมก็ ก็ ก็ตอนแรกก็ชอบวาดรูปเหมือนกันครับก็อยากจะวาดรูป
ครับ
แล้วก็ วาดรูปแล้วก็
จะมาจะเป็นสถาปนิกออกแบบอ่าโอเค
เราก็ชอบแหละ ใช่ แต่ก็ แต่ก็ยังไม่ได้ทำให้เราแบบ ย เรียกได้ว่าอยู่โดดเด่นจากคนอื่นเท่าไร แต่พอเล่นกีตาร์เนี่ยเรารู้สึกว่า เออ เราทำได้ดีกว่าคนอื่นใน ใน สิบ คนรอบ ๆ เรา อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่า
ครับ
เราทำอะไรแล้วมัน เออ มันน่าจะ work นะ อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็พอเจออย่างงั้นแล้วก็โอเค ก็ ฝึกซ้อมเต็มที่ อะไรเงี้ยครับ
อืมให้เวลากับมันเยอะๆ
ใช่ครับ
อ่าแล้วพยายามเขาเรียกว่าคือถ้าถ้าจะจับให้ได้อย่างเดียวเนี่ยคุณต้องเด่นเออ
ใช่ครับ
ต้องให้เด่นด้านนั้นเลยอย่างเงี้ยคือถ้าจับแล้วแบบเดี๋ยวเลิกไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกวันนี้อันนี้คือคือความมานะพยายามและความ
ใช่ๆ
แน่วแน่ อ่าที่จะรู้สึกว่าถ้าทำให้ครอบครัวรู้ว่าฉันก็สามารถใช้วิธีนี้ในการดำเนินชีวิตได้
ใช่ ใช่ครับ
โอ้สุดยอดจริงๆแล้วทุกวันนี้ทำที่ไหนบ้างทำอะไรบ้างทุกวันนี้เขาบอกคิวเยอะมากนี่กว่าจะได้คิวเนี่ย
อ๋อ <chuckles>
นานมากเลยอ่าอาจารย์ไม่ค่อยว่างอ่า
ใช่ เฉพาะเฉพาะช่วงนี้ครับ
อ่าอ่าเป็นไง
จริง ๆ ช่วงนี้ก็จะมีเล่นดนตรีกับวงดนตรีชื่อว่าวง I Hear Band ครับก็
ไอนะ
I Hear Band คือฉันฉันได้ยินครับ
ไอเฮียไอเฮียอ่าไอเฮียแบนอ่าเป็นวงดนตรี
ใช่ครับ วงดนตรีที่
อ่า
อ่า รวมตัวกันของ อ่า จะเป็นผู้ก่อตั้งจะเป็นรุ่นพี่วิศวะจุฬาครับ
ครับนะ
ก็จะเคยเจอ ๆ กันที่จุฬาบ้าง ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาชิก Zeal Band
อืมซียูแบนอ่าเอามาตั้งวงดนตรี
ครับ ครับ แล้วก็มาตั้งวงดนตรี รับเล่นงานดนตรี งานแต่งงาน งานอิเวนต์ อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าสามารถไป search ได้
ใช่ครับ
ไอเฮียแบน
ๆก็จะมีเว็บไซต์
อ่ะ
มีเพจอยู่ครับ
อ๋ออันนี้นี่คืออาชีพหนึ่งที่เรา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 ไปทำทุกวันทุกวันอ่า
ใช่ครับ ก็จะเป็นประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เออแล้วมีอย่างอื่นไหมเช่นเขาเชิญไปงานเพื่อจะเล่นในงานแต่งงานก็โอ้โหเพราะว่าเล่นกีตาร์เพราะมากอะไรเงี้ย
ก็จะเป็น อ๋อ งานแต่งงานก็มีครับ
อ่าอ่า
ก็จะมี จะมีเล่น บางทีก็ไปเล่นเป็นบรรเลงก็มีครับ
ครับ
ครับ ก็จะมีแบบจากคนที่ติดตามยูทูบผมก็มี ก็บรรเลงกีตาร์บรรเลงครับ
มี บรรเลงอ่าส่วนใหญ่คุณส่วนใหญ่ผมเห็นมีเป็นแสนแสนคนเลยเอ่อติดตามเพลงบรรเลงของอาจารย์นะนี่ในมุมของอาจารย์เนี่ยเราพูดว่าเรามีจะมีผลงานอะไรไหมสมมติเราเมื่อเราเป็นนักกีตาร์ทุกคนก็อยากจะมีผลงานนอกจากมีอาชีพแล้วเอ่อเป็นนักดนตรีก็แล้วเอ่อมีวงดนตรีก็แล้วอะอะไรที่จะเป็นผลงานในอนาคตคาดว่าจะมีอะไรบ้างอยากจะมีอะไรที่เป็นผลงานหนึ่งอย่างเลยกับกับ
อ๋อ อ๋อ อืม
heytechpassionmall ก็คือจะมีคอร์สออนไลน์ของอาจารย์นะครับอ่าเป็นสไตล์ไหนเดี๋ยวว่าว่ากันอีกทีทีนี้ในมุมอาจารย์เนี่ยอยากจะมีผลงานในอนาคตอะไรบ้างที่อยากทำ
ใช่ อ๋อ ที่จริง ๆ มีที่ทำไปแล้วตอนนี้ครับ ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นอัล อัลบัมรวมเพลง คัฟเวอร์ ของ ของค่ายเพลงครับ
โอเคโอเคมีค่ายไหนให้บอกทำไปค่ายไหนด้วยนะ
ครับ อ่า ของค่าย Music Move ครับ
Music Move
ครับ ก็ ก็จริง ๆ อัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ในขั้นตอนแบบการ mix อะไรอย่างงี้ครับ
อ่ะ ของเราได้เล่นบรรเลงอย่างเดียวหรือเล่น
บรรเลงอย่างเดียวครับก็จะ
อ่ามีนักร้องต่างหากเราไม่ร้อง
ไม่ ไม่ไม่มีครับอันนี้เป็นเป็น
เอ้ยไม่ถนัดร้อง
คือ อ่า ทางเหมือนผู้ใหญ่ในค่ายครับเขาเหมือนแบบเขาเล่าว่า
ครับ
เขาไปร้านนวด แล้วเขาก็เจอเพลงบรรเลงอยู่
อ๋อโอเค
เขาก็ อ้าว ใครเนี่ย อะไร ก็เลยไปหามา
อ่ะ
แล้วก็สรุปว่าก็ ก็มาติดต่อผมให้ไปลองทำผม
หมายความว่าเพลงเราเนี่ยไปเปิดในร้านนวดร้านสปาแบบโรงแรมห้าดาวอย่างเงี้ยอ่าโอเคโอเคอ่าอ่า
ใช่ อา ๆ ใช่ ๆใช่ครับ เขาก็โอเค แล้วก็เลยติดต่อมาให้เข้าไปทำเป็นอัลบัมหนึ่งครับ
อ่าฮะ อ๋อโอเค
ก็จะเป็นแนวอารมณ์เหมือน Music Therapy นิดหนึ่งครับ เป็นฟังสบาย
โอ้เดี๋ยวให้ฟังกันเดี๋ยวให้ฟังกันเดี๋ยวให้ลองดูมันหน้าเพลงมันหน้าต่างไงนี่คือคือผลงาน
ๆอา ครับ